สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน พี่น้อง พ่อข่อยเสีย พ่อข่อยเสียข่อยมาย่างหาพ่อข่อย30นาทีแล้วจักเราไปไสติดต่อกันก็บ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ข่อยมันบ่มีซิมพี่น้องมันใช้ซิมบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มาจากอเมริกาเนาะแล้วก็ Wi-Fi ก็บ่มีบัดทีนี้เอาเครื่องเปล่ามาติดต่อเลาก็บ่ได้ขนาดบอกอยู่เดะว่าอย่าหนีไปไสเด้อว่าซั่นเห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> ก็จั่งข่อยย่างไปทางพุ่นอยู่ พุ่นกำลังย่างมาทางพุ่นมาเฮ็ดอันนี้พี่น้องมาเฮ็ดไอ้พาสปอร์ตมาต่อพาสปอร์ต10ปีค่ะ เนี่ยด้านหลังเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดบ่ถึง20นาทีดอกเพราะว่าคนบ่หลายเฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้ว1,500แล้วก็จ่ายเงินไปมันจะมี10ปีกับ5ปีเขาจะให้เลือกเนาะ5ปีก็1,100ถ้า10ปีก็1,500ก็เขาเจ้าก็สิส่งไปไปรษณีย์เฮ็ดแล้วส่งไปทางไปรษณีย์ประมาณ5 ถึง 7มื้อน่ะพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะบอกต่อเนาะตอนฮอดบ้านเดี๋ยวบอกสู่ฟัง กินข้าวปุ้นซาวนำกันจ้ะ น้ำตาล กินข้าวปุ้นซาวอีกแล้วมื้อนี้คืออยากแต่ข้าวปุ้นซาวเด้ พวกยำพวก ขนมจีนแบบว่าน้ำยาป่าน้ำยากะทิบ่คิดอยากคิดอยากกินแต่ข้าวปุ้นซาวเฮ็ดเองเฮ็ดเพิ่งแล้วใหม่ๆมีผักอันนี้พร้อมเด้มื้อนี้มีผักกันจองพร้อมผักกันจองแล้วก็บักถั่วถั่วแล้วก็ผักชีชีลาวผักชีลาวบ่ได้ลวกมาเด้อจ้ะใส่มือคือเก่าภาพก็อาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้องเพราะว่าช่องข้อยบ่ได้เน้นการกินเนาะเน้นการแบบเว้าการสนทนามากกว่าพวกอาหารนี่เป็นแค่ส่วนประกอบนะ <coughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเจ้ามาส่งของไปอันนี้มาก็เลยได้ผักกันจองมาพี่น้องไปอุบลมามื้อนี้ เพิ่งมาฮอดก็เลยหิวข้าวเลย เฮ็ดข้าวปุ้นซาวกิน มันมีว่าข้าวใหญ่พี่น้องก็เลยเอาจาน หวาน ผักกันจองกับหวานบักถั่วกับหวาน ไปเฮ็ดอัน ไปต่อพาสปอร์ตพี่น้องไปอุบล พาสปอร์ตหมดอายุ เดือนน่ะ ใกล้สิหมดอายุแล้วจะไปต่อไว้เบิดอายุปีนี้ล่ะ บ่มีคนพี่น้องไปฮอดตั้งแต่เช้าไปฮอดประมาณ9 โมงบ่มีคน เฮ็ดแบบเป็น10 ปีจ่าย1,500 1,540 40มันค่าเขาส่งไปรษณีย์มาให้ ถ้ารับภายใน3 ถึง 5 มื้อเขาสิส่งมาให้10 ปีนี่จ่าย1,540 บาทถ้าเป็น5 ปีจ่าย1,100ค่ะ 1,040 ย่าง walk in เข้าไปเลยเด้อพี่น้องเลยสิไปเฮ็ด อยู่อุบล บ่ต้อง จองคิวออนไลน์ค่ะ บ่ต้องจองคิวออนไลน์แบบผู้ใดไปก็ไปเฮ็ดได้เลย แต่ว่าต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีน เขาจะตรวจก่อนเข้าไปในห้องเขาน่ะ กะเอาหลักฐานการฉีดวัคซีนให้เขาเบิ่ง ถ้าผู้ใดบ่ได้ฉีดวัคซีนกะตรวจโควิด ให้พ่อพาไปมื้อเช้าแต่เช้าๆ 8 โมง ไปฮอดก็9 โมงกว่า ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งๆอะฮอดอุบล เฮ็ดแล้วไวอยู่ มานำหาพ่อกว่าสิเห็นกัน ก็เลยโดด นำหาเลาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ไปนั่งถ่าอยู่ฮ่มนะ แนมบ่เห็นกัน เป็นคือฝนสิตกนี่อากาศครึ้มตั้งแต่เช้าพู้นเดะ เน้นผัก เน้นผักพี่น้อง ซื้อพิซซ่าให้อาใหม่กินแล้วค่ะ ไปซื้ออยู่โลตัสเดชให้เลากิน โอ๊ยยังอิ่มแล้วพี่น้อง กินหยังได้บ่ค่อยหลายทุกมื้อเนี่ย แต่เพราะเอามันน้อยลงอะนะเลยกินได้บ่ค่อยหลายคือแต่ก่อน ถ้าว่ากันคลิปหน้าค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ